โอชินอุบลสวัสดีค่ะ ขนมสดใหม่จากเตา เอาใจใส่บริการ มีมาตรฐานในการผลิต
มาแล้วค่ะ มาให้บริการถึงอุบลราชธานีแล้ว ร้านขนมปังโอชิน ชื่อดังจากเชียงใหม่ เปิดมานานกว่า 12 ปี มีทั้งหมด 39 สาขาทั่วประเทศ สาขาอุบลราชธานีเป็นสาขาที่ 39 เปิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ว้าวมากกับขนมปังเบเกอรี่หอมๆ นุ่มๆ กลิ่นยั่วยวนใจ อบขนมปังสดๆ ใหม่ๆ จากเตาร้อนๆ ที่หน้าร้าน อยู่ตรงถนนอุปลีสาน หลังโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นี่เอง ด้านเบเกอรี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยชุดแป้งที่มีความพิเศษ คัดสรรวัตถุดิบต่างๆ ด้วยความพิถีพิถัน เน้นวัตถุดิบจากธรรมชาติ ขอแนะนำขนมซิกเนเจอร์ มีทาร์ตมะพร้าวอ่อน ขนมปังนมสด ขายดีทุกสาขาทั่วประเทศ ตำนานทาร์ตมะพร้าวอ่อนแสนอร่อย ใช้เนื้อมะพร้าวอ่อน 100% ขนมปังนมสด รสชาติหวานพอดี หอม นุ่ม ละมุน ทั้งตัวแป้งและไส้ครีม ไม่ใส่สารกันบูด ไม่มีไขมันทรานส์ ใช้เนยแท้ หวานน้อย อร่อยมาก และยังมีขนมปังไส้อื่นๆ อีกมากมาย ยังมีเมนูคุกกี้อีกหลายรสชาติ แวะมาอุดหนุนกันได้ทุกวัน ร้านเปิดเวลา 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ที่นี่เขายังรับจัดชุดอาหารว่าง ที่สามารถใช้กับงานต่างๆ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 093 718 9399 พิกัดร้าน ถนนอุปลิสารไปทางอำเภอตระการพืชผล ก่อนถึงสี่แยกถนนพลแพน อยู่ติดกับร้านป้ายปรารถนา ตรงข้ามคลินิกหมอวรางคณา หลังโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ คิดถึงขนม อย่าลืมคิดถึงเรา โอชิน สาขาอุบลราชธานีค่ะ
โอชินสาขาอุบลยินดีต้อนรับ หอมนุ่มอร่อยสดจากเตาทุกวัน